สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับการอัปเดตฟิกเกอร์ออกใหม่ที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ ที่ในช่วงนี้งาน Ichiban Kuji ของดราก้อนบอลจะมีออกมาใหม่แทบทุกเดือนเลยนะครับ งานชุดแรกประจำคลิปนี้นะครับกับ Dragon Ball G X Material The Son Goku ทู ฟิกเกอร์โกคูร่างตอนเด็กที่กำลังพุ่งตัวโจมตีไปทางด้านบน เป็นลักษณะลายเส้นของฟิกเกอร์ที่พาเราย้อนไปในอดีตของดราก้อนบอลนะครับ ที่ตัวฟิกเกอร์จะถูกเพิ่มความสวยงามและความเฉียบขาดมากขึ้น สีหน้าและทรงผมของโกคูจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าการพุ่งโจมตีขึ้นไปนั้นมีความเร็วสูงและรุนแรงมาก ตัวเสื้อผ้าจะถูกฉีกขาดไปด้านหนึ่ง และตอนนี้หางลิงของเขาก็ยังคงอยู่นะครับ ตามผิวหนังจะมีรอยถลอกและรอยแผลจากการต่อสู้เล็กๆน้อยๆ มี part เสริมส่วนของฐานที่เป็นหน้าลิงยักษ์ขนาดใหญ่กำลังคำรามออกมา ทำจากวัสดุใสสีน้ำเงินทั้งชิ้นนะครับ ความสูงของฟิกเกอร์โกคูตัวนี้จะอยู่ที่ แปดเซนติเมตร ชุดที่สองนะครับกับงาน Dragon Ball Super Son Goku Fest Volume สิบหก งานเกนคิงกล่องสวยครับ ที่มาเฉพาะคาแรคเตอร์ของโกคูทั้งสองแบบ แต่จะต่างช่วงเวลากัน แบบแรกโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าจากภาค Dragon Ball จี ที โดยร่างนี้จะเป็นโกคูที่ถูกการขอพรจากเทพเจ้ามังกรนะครับทำให้กลายร่างเป็นร่างเด็กอีกครั้ง จุดเด่นการแต่งกายของตัวนี้จะเป็นกางเกงสีส้ม เสื้อสีน้ำเงิน ท่าโพสจะเป็นช่วงที่กำลังลอยตัวเพื่อแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า การลงสีผมจะลงเป็นสีเหลืองเงาๆคล้ายกับผิวไข่มุกนะครับ และตัวเสื้อจะมีการลงไฮไลท์สีขาวบางๆ เหมือนเป็นการสะท้อนกับสีผมนั่นเองนะครับ โกคูร่างนี้จะมีความสูงอยู่ที่ สิบสี่เซนติเมตร ในแบบที่สองจะเป็นโกคูร่างจากเวอร์ชั่นเก่าครับในภาคดราก้อนบอล ทรงผมและชุดฝึกที่จะเป็นการย้อนไปแบบดั้งเดิม มาในท่าโพสการเตรียมต่อสู้สไตล์ของสำนักผู้เฒ่าเต่า ทาง Official เนี่ยจะเรียกร่างนี้ว่า Monkey King นะครับ สีชุดจะเป็นโทนสีส้มอ่อนๆ ด้วยท่านี้จะเป็นการย่อตัวทำให้ตัวฟิกเกอร์เนี่ยมีความสูงเพียง สิบเอ็ดเซนติเมตรเท่านั้น มาดูในชุดที่สามนะครับกับงาน Dragon Ball Super Super Warrior Resident ทู Chapter เซเว่น Timeless Parents and Children ในชุดนี้จะมาเป็นพ่อลูกเบจิต้ากับทรังค์นะครับมาคู่กันเลย ให้สมกับเป็นชื่อชุดของสายสัมพันธ์พ่อลูก คาแรคเตอร์แรกจะเป็นตัวของซูเปอร์ไซย่ากับซูเปอร์ไซย่าเบจิต้าครับในร่าง Evolution ที่จะดูมีความเป็นสีน้ำเงินครามทั้งชุด ตัวชุดด้านในเนี่ยสีสันดูสวยงามมากเลยนะครับ เป็นเหมือนสีน้ำแรงเงาตามสัดส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อทั้งหมด ส่วนตัวชุดเกราะจะออกเป็นสีขาวอมฟ้าอ่อนๆ สำหรับท่าโพสจะเป็นตอนที่เวจิต้ากำลังปล่อยลูกบอลพลังจำนวนมากออกไปเพื่อโจมตีนะครับ ส่วนสูงของฟิกเกอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตร ส่วนคาแรคเตอร์ของทรังค์จะมีสีผมที่ใกล้เคียงกับเวจิต้าเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ จะเป็นสีผมปกติของเขา ทั้งในโฉมนี้จะมาจากภาคซูเปอร์ที่มีสีผมแตกต่างจากเวอร์ชันดั้งเดิมอยู่พอสมควร ท่าโพสจะเป็นตอนที่ทรังค์กำลังจะชักดาบออกมาต่อสู้นะครับ ตัวของทรังค์จะใส่ชุดที่มีสัญลักษณ์จากแคปซูลคอปที่มีร่องรอยการฉีกขาดจากการต่อสู้อยู่บ้าง แต่ไม่มีการลงร่องรอยถลอกตามส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ผ้าพันคอที่สวมไว้จะมีสีแดงสดที่เด่นออกมา ส่วนใบหน้าของทรังค์ค่อนข้างจะดุดันทีเดียวครับ ความสูงของฟิกเกอร์ทรังค์ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตร งานชิ้นที่ สี่ ของคลิปนี้เราจะมาพบกับ เอส เอช เอฟ Figuarts Super Saiyan โฟร์ ซุนโกคู เป็นร่างสุดแกร่งและดังมากๆจากภาค จี ที นะครับ ที่จะมีความนิยมในหมู่นักสะสมฟิกเกอร์เนี่ยสูงมาก ทั้งตัวฟิกเกอร์และแอคชั่นฟิกเกอร์เองจะมีการออกใหม่ให้เห็นกันแทบทุกเดือน สำหรับตัวนี้จะมีการลงสีที่ค่อนข้างจะสดเด่นออกมาครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นขนปกคลุมร่างกาย เป็นสีชมพูที่ดูเด่นสดใส แถมยังมีความมันวาวของตัวพื้นผิวด้วย ส่วนข้อต่อจะมีมาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ตามมาตรฐานของงานชุดนี้ พร้อมกับมีส่วนเสริมที่ใช้ควบคู่กับการจัดท่าโพสของเรา ที่ตัวฟิกเกอร์จะมีมาให้หลากหลายแบบเลยครับ โดยจะมีเพจใบหน้ามาทั้งหมด สี่ แบบ สี่ อารมณ์ ชุดมืออีก หก คู่ และเอฟเฟกต์ที่เป็นลูกบอลพลังขึ้นเต่าครับ เป็น part สายสีชมพู ที่ตัวบอลพลังเนี้ยจะเป็นลักษณะเด่นของซูเปอร์ไซย่าโฟร์ด้วย ความสูงของซุนโกคูซูเปอร์ไซย่าโฟร์ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ กับราคา หกพันห้าสิบ เยน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกันพาและฟิกเกอร์จากอนิเมะดัง สามารถร่วมสนุกกับการประมูลสินค้ากับเราได้ที่ Facebook พระนครทอย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่งานอิจิบันกุจิของดราก้อนบอลนะครับ กับชุด Super Dragon Ball Hero Third Mission งาน collab กับเกมมือถือ Super Dragon Ball Hero ครับ ที่จะนำคาแรคเตอร์เด่นจากการ์ดระดับหายากมาทำเป็นฟิกเกอร์ให้เราได้เก็บสะสมกัน โดยบางส่วนเนี่ยจะมีคาแรคเตอร์ที่ดูแปลกตา จากคนที่ดูอนิเมะเส้นเรื่องหลักมาพอสมควรครับ รางวัล A โบลี่ร่างซูเปอร์ไซย่าโฟร์ ดูจากเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับที่เป็นทองฝังด้วยอัญมณี ฟิกเกอร์ตัวนี้จะเป็นโบลี่ที่อ้างอิงจาก The Movie ในภาคเก่า แต่จะมาในร่างใหม่นะครับ เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าโฟร์ที่ร่างนี้จะยังมีผมเป็นสีดำอยู่ ตามผิวหนังจะมีขนลิงยักษ์สีชมพูปกคลุมทั่วทั้งร่างกายครับ ใบหน้าของโบลี่ในช่วงนี้จะเป็นลักษณะที่บ้าคลั่งไปแล้วครับ สังเกตได้จากสีของดวงตาที่เป็นสีขาวโพลน การปั้นโมเดลกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆเนี่ยยังดูแข็งแรงบึกบึนเหมือนเดิม ในส่วนของเครื่องประดับจะมีการลงสีทองแบบด้านไว้ครับ และตัวอัญมณีสีฟ้าจะเป็นผิวแบบสีไข่มุกนะครับ ความสูงของฟิกเกอร์จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่เอาเรื่องเลย รางวัล B Vegito Zeno ร่าง Super Full Power Saiyan โฟร์ Limit Break ชื่อยาวมากเลยนะครับ ในร่างนี้จะมีการแต่งกายที่ยึดเอกลักษณ์มาจากโกคูเซโน เป็นชุดสีแดงมีเสื้อคลุมสีดำ ผ้าคาดเอวเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถุงมือและรองเท้าบูทสีขาวลายดำ จะเป็นเอกลักษณ์ของเบจิต้าเซโน ในร่าง Limit Break ผมของเบจิโต้จะออกเป็นโทนสีแดงโคนดำ ที่มีการแต่งโทนสีของตัวฟิกเกอร์ให้ดูสอดคล้องกับสีผมด้วย ส่วนที่เป็นสีของของลิงยักษ์จะเป็นสีเดียวกับทรงผมนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับเมทัลลิกบางๆ ทำให้ตัวฟิกเกอร์โดยรวมจะดูเงางามไปทั้งตัว ตัวโปเตล่าก็จะเป็นสีทองที่ดูเข้ากันได้ดีครับ ความสูงของเบจิโต้เซโนตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ รางวัล C เวจิโต้ร่างซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่า ในชุดนี้จะมีเวจิโต้มาสองแบบเลยนะครับ โดยร่างนี้จะเป็นร่างที่เราคุ้นตากันดี โดยจะเป็นท่าโพสจากการ์ดที่ปรากฏในช่วง Big Bang Mission ไฟว์ ที่ตัวเวจิโต้จะยกมือขึ้นมาทำท่าลักษณะคล้ายใบมีด รูปในตัวการ์ดเนี่ยจะมีออร่าพลังห่อหุ้มรอบๆมือด้วยนะครับ ฟิกเกอร์ตัวนี้จะมีการออกแบบกล้ามเนื้อที่ดูบึกบึนกว่าเบจิโต้ปกติ ตัวสีผมจะเป็นโทนสีฟ้า ชุดจะเป็นน้ำเงินเข้มด้านในเป็นสีส้มครับ มีสีสดทีเดียวนะครับ ส่วนความสูงของเวจิโต้ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร รางวัล D Red Mask Saiya Super Saiyan Rose คาแรคเตอร์ที่ปรากฏในเกม Super Dragon Ball Hero ครับ Big Bang Mission แปด Bullet เราจะยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าภายใต้หน้ากากเนี่ยคือใคร เพราะว่าตัวหน้ากากเนี่ยจะแตกออกมาเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะครับ เผยให้เห็นใบหน้าบางส่วน และดวงตาที่มีแววตาที่ดูอำมหิตทีเดียวครับ ที่เห็นได้ชัดจากคาแรคเตอร์ตัวนี้คือการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าโรเซ่ที่มีผมสีชมพู โดยปกติเนี่ยจะเห็นได้จากแบ็กโกคูคนเดียวครับที่ใช้ร่างนี้ การแต่งกายจะดูค่อนข้างลึกลับ ลักษณะคล้ายกับชุดของนินจา ใช้เป็นโทนสีดำทั้งชุดครับ ส่วนสนับแขนและสนับขาจะเป็นสีม่วง มือด้านซ้ายของเขาจะถูกยกขึ้นมาเพื่อจับตัวหน้ากากครับที่กำลังจะแตกออกมา ความสูงของตัวฟิกเกอร์ Red Mask Saiya อยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ รางวัล E โกคูเซโน ในร่าง Super Full Power Saiya โฟร์ Limit Break ฟิกเกอร์ตัวนี้จะเป็นคนละตัวกับเวจิโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโกคูเซโนที่ยังไม่ได้ทำการรวมร่างกับเบจิต้า ในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีซูเปอร์ไซย่าโฟร์หลายคาแรคเตอร์ครับ เพื่อนๆอาจจะสับสนกันได้ โกคูในร่างนี้จะเป็นซูเปอร์ไซย่าโฟร์ที่มีการ Limit Break เหมือนกัน ดูได้จากสีผมครับที่เป็นโคนดำ และค่อยๆมีการไล่เฉดสีแดงไปจนถึงแดงเข้มที่ส่วนปลาย ลักษณะเครื่องแต่งกายจะผ่านการต่อสู้มาอย่างหนัก โดยเสื้อด้านบนของเขาที่เป็นเสื้อคลุมสีแดงจะฉีกขาดออกหมดนะครับ ส่วนกางเกงจะมีรอยฉีกขาดบางส่วน ตรงส่วนนี้ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดทีเดียวครับ เพราะว่าส่วนที่ฉีกขาดเนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงผิวหนังที่ปกคลุมด้วยขนลิงของร่างนี้เหมือนกัน ตัวสีของขนลิงยักษ์จะมีสีเหมือนกับเบจิโต้เซโนเลยนะครับ เป็นคาแรคเตอร์ที่ดูดุเท่ใช้ได้เลย ส่วนความสูงของร่างนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรเช่นกันครับ รางวัล F คุโรโนอาไคโอชินแห่งกาลเวลา ถ้าเรียกชื่อเธอผิดยังไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมเหมือนกัน โดยตัวเธอจะมีหน้าที่เป็นเทพที่เฝ้าดูการไหลเวียนของกาลเวลาครับ เธอจะมีหน้าตาที่สวยงามอ่อนเยาว์และดูตัวเล็กกระทัดรัด ถึงแม้ว่าเธอจะดูเด็กแต่ว่ามีอายุมาหลายล้านปีแล้วครับ การแต่งกายจะมีลักษณะคล้ายๆกับไคโอชินทั่วๆไป มีการใส่โปเตล่าที่หูทั้งสองข้าง แต่ตัวชุดจะดูค่อนข้างมีการออกแบบที่ดูสบายๆมากกว่า สีชุดจะเป็นสีม่วงอมชมพูครับที่ดูเข้ากับสีผิวและสีผมของเธอ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดูน่ารัก แถมพลังของเธอเนี่ยยังทรงพลังมากๆอีกด้วย ความสูงของฟิกเกอร์เธอนั้นจะอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ มาดูรางวัลสุดท้ายนะครับกับ Last One Broly Super Full Power Saiya โฟร์ Limit Break เป็นร่างที่มีการอัปเกรดพลังจากรางวัล A ที่มาแบบ Full Power เลยครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสีผมและสีขนที่ปกคลุมตามผิวหนัง โดยจะออกมาเป็นโทนเดียวกับเบจิโต้และโกคูเซโน ตัวเครื่องประดับต่างๆก็จะเพิ่มความเงางามของพื้นผิวเข้ามาด้วย ทำให้ฟิกเกอร์โบลี่ตัวนี้ดูสวยดุมากขึ้นไปอีกครับ การลงสีโดยรวมจะเหมือนกับว่ามีออร่าสีแดงห่อหุ้มบางๆอยู่ทั่วร่างกาย ในส่วนของความสูงของฟิกเกอร์จะเท่ากับรางวัล A นะครับ สำหรับฟิกเกอร์ในเซตนี้จะเข้าไทยในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับ ในคลิปหน้าผมจะนำข้อมูลฟิกเกอร์ใหม่ๆจากอนิเมะที่น่าสนใจเรื่องอื่นมาให้ติดตามกันมากขึ้นครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ